ที่ผ่านมาอันนี้เป็นประวัติการเลยไม่เคยมีที่ร้ายแรงขนาดนี้นะครับตอนนั้นตอนปี 40 อย่างน้อยเราสามารถส่งออกได้นะครับแต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่มันกระทบทั้งโลกหมดตอนนี้ทั้งโลกเราก็ไม่รู้จะส่งออกไปไหนเมื่อก่อนนี้เศรษฐกิจเราก็พึ่ง2อย่างหลักๆเรื่องส่งออกกับการท่องเที่ยวเป็นหลัก ทุกอย่างนะครับต้องหาโอกาสคือถ้าเผื่อไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเผื่อดูแล้วหาวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยประมาณ4ล้านคนใน Medical tourism เนี่ยคนไม่ได้มาคนเดียวลูกหลานเข้ามาด้วยญาติเข้ามาด้วยเราสามารถไปเพิ่มมูลค่าพวกนี้ได้ไหมเป็น wellness tourism คือนอกจากเข้ามารักษาแล้วเนี่ยลูกหลานเข้ามาด้วยได้ไหมเขาสามารถไปทำ wellness tourism ได้ไหมนะครับ wellness tourism ก็คืออะไร มาสบายๆมาอยู่สบายๆบ้านเรานะครับซึ่งใน wellness tourism เนี่ยก็มีมาแยะนะครับปีที่แล้วก็มีคนไทยไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างๆพวกนี้นะครับต่างชาติก็มา wellness tourism แยะนะครับในนี้เราออกเป็นโมเดลนะโมเดลเรียกว่า happy model happy นี่มีอะไรบ้างนะครับกินดีอยู่ดีออกกำลังกายดีแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆ อันนี้เป็นโอกาสของผู้ประกอบการของคนไทยทั้งหมดที่ผ่านมา Wellness tourism นี่ใช้คนเกี่ยวข้องประมาณ 600,000 กว่าคนผมว่าถ้าเป็นโมเดลอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าหลายล้านเลยสามารถเกี่ยวข้องได้แล้วอันนี้เราสามารถทำให้สุขภาพของคนไทยดีขึ้นด้วย ธุรกิจเฟส 5 เนี่ยเป็นเฟสที่เสี่ยงมากที่สุดจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะต่างๆพวกนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงสูงนะครับถ้าเราสามารถควบคุมได้เราโหลดไทยชนะอยู่ตรงไหนบ้างถ้าติดปั๊บได้รู้ว่าช่วงนี้เราสัมผัสใครบ้างได้แจ้งเขาทราบว่าไอ้ตัวนี้นะมีโอกาสเสี่ยงนะต้องให้ความร่วมมือภาครัฐด้วยนะครับอาจจะระบาดแค่จุดๆเดียวเรามาจากตรงนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตรงนั้นเรารู้มีบทเรียนเรียบร้อยแล้วมีแอปพลิเคชันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมได้แล้วตอนนี้ทางด้านโรงพยาบาลต่างๆก็เตรียมพร้อมหมดแล้วว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนั้นเราระบบแทบไม่มีเลยนะครับเริ่มต้นเราก็ไม่รู้อะไรคืออะไรโควิดคืออะไรมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ